น้องตะวันเต็มกระตาเด้อของแท้เด้อใส่ใส่ใส่
เฮ้ยข้าวเล็ดละโงก
อ๋อของแท้ของแท้คุณน่ะอ้าน
เฮ็ดหน้ามุมหน้ามุม
เออ กินได้
อยู่กันพุ่มหุ่นก็เจ้า
บักหลายนึงเดี๋ยวเลย
บอกก็เจ้าไปเอาล่ะ
เอาคือว่าเอา
โอ้ยไม่ต้องบอกให้เจ้าย่างไปเลยเต็มมาแล้วเขาเจ้าบ่หมด
โอ้ยเอามาบ่เบิด
โอ้คือได้เห็ดงามแต่ว่า
เครื่องกับตาพุ่นก็เจ้าได้
อ่านี่บอบอลได้
เออ นี่ไอ้บอลก็ไปเอาน้ำกัน
โอ้ยมือนี้เอากระคูมาใหญ่กว่าเก่า
เฮ็ดทานเนาะมีเฮ็ดทานดอกหนึงอ่ะ
ซ้ำไหนล่ะบอลอ่าคือบ่เก็บมาให้พ่อใหญ่สวัย
ตะวัน
เก็บอยู่ลางพุ่น
เบิ่งของตะวันพูนน่ะหู
เอ
ยของแท้เด้นี่พูนน่ะ
อคือได้หลายเด้อ
เห็นค่าเนี่ยโอ้ยบัก
เด็กน้อยดีใจไม่เห็นเห็ดก็เก็บเอาเก็บเอาเดี๋ยวเขาจะไปเก็บเอาออกจากกระตา
เออแต่วันเก็บเองบ่เนี่ย
แม่มันนี่
อืมของแก้มเด้อ
มึงมีพ่อเบียร์ซะบ่มึงเก็บมันกันไงเนี่ย
อืมของแท้นะของแท้
ไปแกงให้แม่สาเด้อ
ฮ่าพอแล้วน้องบอกเข้าไปแล้วลูกปะเดี๋ยว
มึงไปบวชไปมึงไปเอาเฮ็ดนี่มาเลย
คุณละพี่น้องมาพอกันเห็ดแต่ละเห็ด
เอ๊ะใส่จะไปใช้นี่
พอไปใส่แล้วจะไปให้นี่แหละ
อย่างนี้
ไปไปเอากลับบ้านกันปะพี่น้องปะมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปไป
คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะไปไป
ไปตะวันไป.